สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC นะครับ มื้อนี้บ่าวพอเพียงนะครับสิพามาเยี่ยมชมสวนบรรยากาศสวนของ บ่าวพอเพียงนะครับสวนเกษตร บ่าวพอเพียงได้เฮ็ดไว้บ่หลายแล้วครับจาก2งานนี่แหละครับ ครับ เฮ็ดปลูกหลายอย่างครับปลูกหลากหลายปลูกสามปีสามแนวครับผมว่าจะกินได้กินบ่ได้ก็มีนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับเนาะ ครับ นี่เป็นบรรยากาศสวนของ บ่าวพอเพียงนะครับ พื้นที่ก็ประมาณ บ่หลายนะครับที่ เกษตรนะครับแบ่งเป็นบ้านอยู่แล้วก็ เฮ็ดเกษตรให้หน่อยนะครับเวลาว่างเวลาพักจาก บ่าวพอเพียงได้เฮ็ดงานประจำมาแล้วก็ได้มาเฮ็ดงานเกษตร อยู่บ้านนะครับเป็นการพักผ่อนนะครับเนาะ นะครับ ยึดหลักของศาสตร์ ของพระราชาเฮานะครับเนาะ เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงตัวได้นะครับ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศสวนของบ่าวพอเพียงนะครับ เฮ็ดไว้ครับเฮ็ดยามว่างครับผมก็ปลูกไปสัมปปิสัมมแนวครับปลูกกล้วยมีกล้วยมี ต้นไม้ งามดอกไม้ก็มีครับ นะครับ กล้วย ก็ได้กินหลายแล้วล่ะครับ กล้วยพันธุ์ ปากช่อง50นะครับอันนี้รุ่นหลานแล้วครับมันบ่ค่อยงามปานใดมันเป็นรุ่นหลานแล้ว <laughs> รุ่นหลานแล้วนะครับออกหน่อออกนั่นไปครับต้น ใหญ่มันก็เริ่ม มันตายหมดแล้วครับต้นใหญ่แล้วรุ่นหน่อมันนะครับเนาะบ่าวพอเพียงก็เอาไว้หลายครับเอาไว้หลายเอาไว้ให้งัวนะครับ หน่อน้อยๆเนี่ยครับมันไว้กินน้อยไหนบางงามบ่าวพอเพียงก็ เอาไปปั้นนะครับเอาไปปั้นให้งัวเป็นอาหารให้งัวได้คือกันนะครับเนาะ นี่ก็บักฝรั่งปลูกฝรั่งกิมจูปนไว้กันนี่นะครับ อันไหนได้กินก็ได้กินอะไรว่าได้กินก็ว่าเป็นหยังครับได้เป็นสีเขียว อย่างน้อยๆก็เป็นออกซิเจนนะครับเนาะเป็นออกซิเจนให้ พี่น้องเขาได้เบิ่งได้หายใจนะครับ นี่ครับ นี่ยังนี่ อันนี้บักชะอมครับ โอ้มันมีกล้วยน้อยตัวหนึ่งตัวนี้ กล้วยน้อยออกปีเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ ออกได้ตอนใดนะโอ้บ่าวพอเพียงตัดไว้มันออกกันน้อย มันออกสอดออกมาแล้วครับนี่มันป่วย ก็มีชะอมครับมีชะอม บ่งามแล้วครับฝนมันแรงหัวที่ตกว่างใดเนี่ย ครับ นั่นแน่อย่างแน่ บ่งามครับมันก็พอได้กินไปบักชะอมเนี่ยว่าเพียงเขาจะเก็บไปแกง ใส่น้ำมันนะครับเนาะ <laughs> ฝรั่งกิมจู ครับตะไคร้ครับ ตะไคร้ฝรั่งพร้อมออกดอกครับ ออกดอกหลายอยู่เนี่ยบัดที่ได้ไป ห่อนะครับเนาะห่อ แล้วครับออกดอกใหญ่แล้วจะได้ห่อนะครับ มีฝรั่งมีต้นสักนะครับ ต้นสัก มาพอเพียงซื้อมาต้นละ5 บาทครับเนี่ย ปลูกได้3 ปีแล้ว ใหญ่เติบอยู่ครับก็บ่ได้เบิ้ง บ่ได้ใส่ปุ๋ยอย่างไรก็ดอกกระเดียดอกครับก็เลี้ยงอยู่ธรรมชาติบุฟเฟ่นะครับเนาะ อันนี้เบา นี่ต้นตะไคร้ ตะไคร้ฝรั่งครับฝรั่ง นะครับ ต้นสัก ปลูกใส่ทิ้งไว้ เอาพอเพียงซื้อมาต้นละ5 บาท เอาพอเพียงปลูกต้นไม้บ่มักปลูกต้นใหญ่หรอกครับปลูกต้นน้อยๆให้มันใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ รากมันหาอาหารเก่งมันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆของมัน ปลูกต้นใหญ่ก็ รากก็ไม่ค่อยหาออกดีครับต้นน้อยไปเรื่อยๆ ประหยัดตังค์พร้อมครับประหยัดตังค์ครับ3 ปีครับเนี่ยใหญ่เติบแล้วต้นสักครับ นี่เป็น สะเดา สะเดาจืดครับบ่ขมครับที่เป็นสะเดาปลอมกินน้ำใดก็บ่ขม แซ่บครับมันเราสะเดา อันนี้บักนาวว่าพอเพียงปลูกบักนาวไว้ ต้นหนึ่ง นาวแป้น มีเวลาว่างก็ได้เอาปุ๋ยมาใส่ ครับ ก็ได้กินไว้อยู่ต่อครับ มีบักนาวมีบักเสียบ บักน้อยนาครับเนี่ย นี่ต้นบักเขียบ ปลูกปนกันไปสมปีสมเปแล้วครับปลูกไป อันไหนย่างก็ย่างอันไหนบ่ย่างก็ ปลูกไหมนะครับเนาะ ปลูกผสมผสานไป ครับ พอได้มาเฮ็ดพอได้มาอยู่ พอได้โฮมพอได้ออกซิเจนหายใจครับ ฟอกปอดเจ้าของครับผม นี่พามาเบิ่ง ครับ นี่ครับบักเขียบบักเขียบหนังครับปลูกใส่กันไว้นะครับ3 ปีดอกได้ซ้ำนี่แหละครับปีนี้เป็นดอกอยู่ทหารบ่ค่อยติดมาได้ ดอกดี ต้นสัก ดอกเขียบ ต้นสัก ปลูก ไผ่จิมซุงไว้2 กอครับ จิมซุงไว้2 กอไว้ใส่ได้ใส่แล้วเด้ครับเนี่ยปลูก ที่3 ปีครับพอเพียงปลูก3 ปี ได้ใส่แล้ว ซื้อมาต้นละ45 บาท ต้น45 บาท ใส่แล้ว ก็อาจจะรกนะครับนะอาจจะรกอยู่ ก็บ่ได้เบิ่งมันปานใดก็พอได้อยู่ อันนี้ต้น จันผา พอเพียงซื้อมาแต่น้อยพุ่นครับปลูกได้10 ปีแล้วเนี่ยต้นนี้ครับ10 ปี10โอ้ยไกลกว่าอยู่แล้วครับ15 ปีแล้วมั้ง ถึงนี้ปานนี้ครับซื้อมาต้นน้อยๆ พอเพียงมาปลูกต้นไม้น้อยครับให้มันใหญ่ไปหน้าได้เบิ่ง พฤติกรรมของมันนะครับ นี่กับบักเสียบ ในสวนสองงานนะครับมีหลายอย่างอยู่ นี่บักเสียบ นี่ต้นไทร ไทรญี่ปุ่น ครับ อันนี้ก็ปลูก อันนี้ผักติ้ว ผักติ้วกินกับลาบครับเมื่อไหร่ บ่าวพอเพียงจากกินเจ้าเปรี้ยวๆก็ นี่แหละครับเขาสวนมาเก็บโลด นะครับ ผักติ้วกำลังแตกยอดครับฝนตกปลูกกับปลูกปนกับอันบักสิลังกิม จูครับตะไคร้ก็มี ครับ ฝรั่งกิมจูดกอยู่ได้ปีนี้ครับ จะได้มาห่อแล้วครับจะได้มาเอาออก อันนี้บัก อย่างนี้ละมุด <laughs> ต้นละมุดซื้อมาปลูกไว้2 ปี 3 ปีแล้วครับ มีละมุดมีต้นสักมีมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำหอมมีอยู่3 ต้น5 ต้นนี่ต้น น้อยๆก็มีครับ นี่ครับ ผักละมุดแมงกินครับบ่ได้ใส่ยาสารเคมีนะครับปุ๋ยก็มีแต่ปุ๋ยขี้งัว ขี้งัวของเจ้าของนี่แหละครับเนี่ยก็ได้ทำนี่เนาะ อันนี้มะพร้าวน้ำหอมครับจะลองให้ฟัง มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วพอเพียงซื้อมาต้นละ บ่แพงนะครับบ่แพงซื้อมาตั้งแต่ต้นจากเคียงของเขานี่แหละครับซื้อปลูกมา3 ปีกว่า นะครับเป็นหน่วยแล้วครับเนี่ย ปีนี้เริ่มเห็นหน่วยแล้ว เนี่ยครับ มันก็บ่งามปานใดแล้วครับ ธรรมชาติได้ใส่ปุ๋ยขี้งัว หน่วยหลอดๆมันแรงครับมันแรงบางทีเพียงกับบ่มีน้ำให้มันปานใด มีน้ำสระน้อยๆก็ได้หดมันแรงหลายก็เลย เนี่ยครับมะพร้าวแรงเนาะ นี่ต้นหนึ่งนี่อีกต้นที่สองครับ ต้นที่สองนี่ครับปลูก มะพร้าว3 ปีกว่าครับ3 ปีเขา4 ปีครับเนี่ย พอเพียงปลูกไว้ นะครับ นี่ต้นที่สองก็ใหญ่เติบแล้วครับใหญ่เติบแล้ว แทงจันแล้วมั้งครับเนี่ยต้นเนี่ย แทงจัน นี่ต้นหนึ่ง นี่บักติ้วปนกันไปครับ แทงจันแล้วครับแต่ท่านไม่ได้ออกแทงจันแล้วครับนี่ แทงจันแล้วล่ะเอาให้เบิ้งนะครับบรรยากาศในสวน นี่ในบ้านเปิดน้ำใส่อัน ต้นไม้ครับ นี่สิพามาเบิ้งไฮไลท์สวนนี้นะครับเนาะ ไฮไลท์ต้นทุเรียนครับ มาพอเพียงมีต้นทุเรียนอยู่ต้นหนึ่งครับเนี่ย มีอยู่ต้นหนึ่งลองมาปลูกเบิ้ง ได้2 ปีกว่าแล้วครับได้ซ้ำนี้แหละครับเนี่ย พอเพียงซื้อมาต้นละ35 บาท <laughs> ต้น35 บาทสูงจาก20 เซนนี่แหละครับ มีอยู่งาเดียวมีอยู่กิ่งเดียวเพิ่นเอาเสียบตานะครับ เพิ่นเอาเสียบตาต้นตอแล้วเพิ่นก็ตัดออกมาท่านได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเนาะครับ พอเพียงซื้อมา2 ต้น70 บาท ขอเขาบอกว่าขอมาซื้อมาปลูกโลดมันยังไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่หยัง ให้เขามาอยู่แบบธรรมชาตินะครับลองเบิ่งนะครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยคันอัน ที่เขาใส่ปุ๋ยมาแล้วน่ะมาเลี้ยงเขาบ่เลี้ยงบ่ดีเนี่ยมันก็ บ่ใหญ่ครับอันนี้ เขาเอามาเลี้ยงแบบธรรมชาติ นี่แหละครับเอาเพียงก็มาปลูกจังซี่แหละครับเนี่ยปลูก ปุ๋ยขี้งัวขี้งัวกับปุ๋ยขี้งัวที่มันเป็นแล้วนะครับเนาะที่มันเป็นแล้ว บริเวณพื้นที่ก็รดน้ำไปจังซี่แหละครับอยู่กับต้นมะพร้าว ก็ว่าให้มันแห้งนะครับเนี่ยแต่ว่าให้มันแฉะ มะพร้าวไอ้ทุเรียน พันธุ์หมอนทองครับ ที่แรกก็ว่ามันสิตายแล้วครับเนี่ย บัดนี้ผัด เนี่ยครับต้นใหญ่เติบแล้วเด้นะครับเนี่ยสูงเติบแล้วเนี่ยครับ แตกยอดแตกหยังด้วยเนี่ยก็ จะพามาเบิ่งครับฝากเบิ่งนะครับเด้อเดี๋ยวจะพามาเบิ่งติดตามไปเรื่อยๆครับเบิ่งความก้าวหน้าไปอีก2 ปีครับได้ซ้ำนี้แล้วครับ แต่ก็ดีใจอยู่ครับพอได้เบิ่งใบมันครับเพราะว่าตายเนาะ ซื้อต้นละ300 400มาก็ตายเบิดพี่น้อง ตายเบิด โอ้ดอก ปลูกอย่างไรก็บ่ยังนะครับเนาะอยู่ใน บ้านบ่าวพอเพียงอยู่ชัยภูมินะครับเนาะ มันแล้งมันก็บ่ค่อยได้เกิดอยู่ตำบลในเมืองนะครับบ่ค่อยได้เกิดดอกถ้าอยู่เทิงเขามันได้ปลูกมันได้กินอยู่ แต่บ้านบ่าวพอเพียงนี่อยู่ข้างล่างอยู่ในตัวในเมืองเนี่ยครับ ในเมืองชัยภูมินี่มันก็เลย บรรยากาศมันร้อนนะครับบ่คืออยู่เทิงเขาเทิงดงเขาเทิงไทยงมเขานะครับ อันนี้ก็ลองมาปลูกต้นนึงครับอันนี้ก็ขอแค่ว่า ได้เบิ่งใบเขาไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้เฝ้าหวังอีหยังเบิ่งใบเขาไปเรื่อยๆเบิ่งการเจริญเติบโตเขาไปเรื่อยๆครับ ก็ดีใจนะครับเนาะได้ปลูกซ้ำนี้ก็ดีใจแล้วล่ะ <laughs> ปลูกซ้ำนี้ก็ดีใจแล้ว ก็ส่วนต่อไปนี่ก็เป็นกำไรทั้งนั้นแหละครับว่าเขาที่ยังอยู่ฮอดจากปีหรือเขาจะได้เห็นหน่วยบ่ก็ ติดตามครับไปเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นป่ากล้วย ปลูกในกล้วยครับเป็นโฮมลำไรกล้วย ครับ นี่บางคนก็เฮ็ดสะพานไว้ สะพานไว้ท่านนั่งเล่นนะครับ บรรยากาศในสวนอันนี้กล้วย กล้วยก็ออกปีแล้วครับเนี่ย กล้วยก็ออกปีพอได้กินครับมันเป็นรุ่นลูกแล้วครับมันบ่ค่อยเคี้ยวใหญ่ปานใด ครับ นี่อันนี้ก็เฮ็ด ศาสตร์พระราชา เศรษฐกิจพอเพียงนะครับเนาะพอเพียงก็เฮ็ดไปตามภาษาเราพอเพียงนะครับ เฮ็ดพอได้ออกกำลังกายครับมื้อเช้านี่ก็ไปเกี่ยวหญ้าครับ ไปเกี่ยวหญ้าแล้วก็ มาเช้าเมื่อยกินน้ำแล้วก็ โอ้พาพี่น้อง FC เบิ่งสวนก่อนหกๆก่อนนะท่านดอก <laughs> นี่ครับ อันนี้ก็กล้วย กล้วยครับ เดี๋ยวก็จะมาเก็บปลีไปต้มแล้วครับเนี่ย ต้มจิ้มแจ่ว พอได้กินหน่อย อันนี้ก็บ่งามไว้แล้วครับ พอได้กิน ครับ พอได้กิน ครับ เดี๋ยวนี้ไปพาเบิ่งอยู่หม่องหนึ่ง ร้องบ่บ่ บ่ได้หิวหญ้าแล้ว กำไรกับน้องดาวครับ เรียกร้องแล้วเนี่ย ไปเกี่ยวหญ้ามาให้ นี่ครับ เมื่อเช้านี่ เกี่ยวหญ้าในป่าเขา พู้นครับ บ่าวพอเพียงเฮ็ดนาไว้อยู่ประมาณ 4 ไร่ครับ เขียวแล้วครับ แต่บ่มีน้ำหรอกครับ แล้งหลาย พู้นทางพู้น ไปเกี่ยวหญ้าออกมาเนาะ ล็อกคูมาให้นะ งัวนะครับ อันนี้ก็หญ้าเกี่ยวมาเมื่อเช้าเนี่ยครับ สิมาให้น้องกำไรกินก่อน กำไรกับลูกสาวนะครับ น้องดาว กินหญ้า เอาลูกอ่ะ ครับ ความสุขของการเลี้ยงงัวอยู่ตรงนี้ครับ เกี่ยวหญ้าให้เขากิน ก็นั่งเบิ่งเขาครับ ราคาที่ขึ้นที่ลงก็บ่มีปัญหาดอกครับ เพราะว่าเราบ่ได้เลี้ยงเป็นเศรษฐกิจหลายกะด้อนะครับ เลี้ยงเป็นแบบพอเพียง เลี้ยงเป็นเอาปุ๋ย ก็เลี้ยงเป็นหมู่ เอ้า กิน กิน เนี่ยน้องดาว เจ้างับงับ ครับ ความสุขของคนเลี้ยงงัวก็อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงใดเกี่ยวหญ้าให้งัว งัวกินหญ้าก็นั่งเบิ่งครับ เซาเมื่อยนะครับเนาะ แต่ช่วงนี้ก็ ราคางัวก็เริ่มมาจักหน่อยเลยแล้วครับเด้อพี่น้องเอฟซี พ่อแม่พี่น้องชาวเลี้ยงงัวก็แสดงความดีใจนำจักหน่อยครับ ก็บ่ขึ้นหลาย แต่ก็มีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ผู้ใดมีก็เก็บไว้ดอมไว้จะฟ้าวขายนะครับ หรือถ้ามันจำเป็นสิขายช่วงนี้มันถูกอะ หาตัวที่มันบ่ดีปานใด ตัวที่มันพอปล่อยออกได้ แล้วก็เอาตัวหลักตัวแม่ตัวเข้าเก็บไว้เลี้ยงต่อไปนะครับ เป็นทุนเป็นฮอนต่อนะครับ จะฟ้าวขายเบิด เลี้ยงงัวนี่บ่ขาดทุนนะครับ ถ้าเฮาบ่ขายเบิดนะครับ ช่วงนี้ เอาตัวดีๆไว้ เอาตัวแม่พันธุ์ดีๆไว้ มันก็ออกลูกให้เฮาไปเรื่อยๆครับ เลี้ยงงัว อาหารของมันคือหญ้าครับเนี่ย หญ้า เขากินหญ้าเขาก็นอนนะครับ เนี่ยครับ คอกงัวบ่าวพอเพียงเป็นจั่งซี้แหละครับ อุปกรณ์ก็บ่มีหยัง ตู้เย็นเก่านะครับ ตู้เย็นเก่าเอามาตัดให้มันกินนะครับ อันนี้ก็เป็นฟางนะครับ นี่เป็นคอกงัวของบ่าวพอเพียงครับ ก็บ้านๆครับ บ่ได้เฮ็ดหยังหลาย ไม้ไผ่สองสามอัน ตีจั่งซี้แหละครับ มันก็บ่ออกเลยล่ะครับ เขาก็บ่ออกเลยล่ะ ก็อยู่บ่ดื้อครับ งัวแม่กำไลกับงัวดาวเนี่ยบ่ดื้อ ก็อยู่ในคอกกินแล้วเราก็นอนครับ ว่าจะมีกิน เนี่ย ครับ ก็พามาเบิ่งครับ พามาเบิ่งชีวิตบ้านๆนะครับเนาะ ว่าพอเพียงก็อยู่จั่งซี้แหละครับ ไปเฮ็ดงานกลับมาก็มาเบิ่งเลี้ยงงัว บ่มีหยังครับ มื้อนี้ก็บ่มีสาระหยังนะครับ เอามาเล่าสู่ฟังซื่อๆ คนฮักเกษตรเนาะ คนฮักงัวก็เฮ็ดนี่แหละครับ ขี้งัวก็เอาไว้ใส่ปุ๋ยในสวนครับ ก็เลี้ยงไปพอได้ออกกำลังกาย พอได้เบิ่ง พอเป็นหมู่นะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ พอเพียงก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวพอเพียงนี้นะครับเด้อ งวดหน้าสิพาไปเบิ่งคลิปใหม่อีกครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ